ถ้านางตาย เราจะทำยังไง นะครับ เนี่ยครับเป็นนางพญาตัวแรกนะครับที่ตายนะครับ ที่ผมเลี้ยงแล้วแบบ มีงานแล้วตายเนี่ยนะครับก็คือนางพญามดคันไฟครับนี่คือตัวแรกที่ตาย นะครับ <coughs> ถามว่าผม มีแผนสำรองไว้ไหม ก็ไม่ได้เรื่องใช่เรื่องเหนือความคาดหมายนะครับสำหรับการตายของนางพญาตัวเนี้ย ผมเผื่อไว้แล้วว่า เขาจะต้องตายแน่ๆนะครับนี่ตอนนี้นอนแองแมงอยู่ ลูกๆไม่รู้ครับ แทะชิ้นส่วนแล้วเนี่ยนะ แทะชิ้นส่วนแม่แล้ว นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ant Feeder ครับช่องของคนเลี้ยงมดนะครับ เมื่อนางพญาตาย นะครับ จะเป็นยังไง นะครับผมมีไม้เด็ดครับผมเตรียมการไว้นานแล้วนะครับ ครับนี่ครับผลงานที่ยังอยู่นะ นี่ครับผมเตรียมการไว้แล้วนี่เหลืออีก2นางนะครับ เมื่อนางหนึ่งตาย เนี่ย <laughs> ก็เหลืออีก2นางนะครับ คือผมเตรียมไว้แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยๆรังนี้ก็จะโตไวนะครับแล้วมันไม่ได้เกิดจากความจงใจว่าผมจะบังคับให้เขาอยู่ทั้ง3ตัว นะครับตอนแรกผมใส่ไป4ตัวนะครับเนี่ยรังเนี้ยเคยทำไว้แล้วในคลิปคันไฟคลิปเก่าๆ นะครับและ การขัดแย้งในอาณาจักรมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับเมื่อมีมดงานนะครับ แล้วก็น้องตัวนี้นะครับน้องที่มีปีกเดียวนะครับไปแล้วนะครับ ส่วนที่น้องที่ยังรอดอยู่ก็คือน้อง2ปีก กับน้องที่ไม่มีปีกนะครับนี่น้องตัวนี้คือ นางพญาที่ไม่มีปีก นะครับตัวด้านหลังคือนางพญามีปีก นะครับต่อไปก็จะเหลือหนึ่งเดียวนะครับ นางพญาถามว่าแยกตอนนี้แยกได้ไหมผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนลูกใครนะครับ ก็ปล่อยเขาอยู่ในการอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยว เกิดเขาขัดแย้งกันอีกเกิดสงครามเข้าไปอีกก็จะเหลือตัวเดียว นะครับเพราะจุดแรกเริ่มผมก็ไม่ได้หวังให้ติดทั้งหมดนะครับเพราะว่า วันที่7กรกฎาคมคือ7เดือน7ปีเดือนที่แล้วเนี่ย ผมได้มา เยอะหลายนางมากจนหลอดผมไม่มีใส่ครับ ผมก็หลอดสุดท้ายที่มันเหลือผมก็เลยใส่ไปเฉพาะมดปีก นางพญาที่มีปีก4ตัวใส่เข้าไปกะว่า ยังไงไงก็ ถ้าไม่ไข่เราก็ปล่อยนะครับในวันนั้น ก็มีอยู่ตัวหนึ่งไปกระวนกระวายอยู่ปากหลอด ก็เลยออกไป1ตัวเหลือ3นางนะครับ3นางตอนนี้ไปแล้ว1เหลือ2นะครับ ก็ไม่ได้ ผิดคาดอะไรนะครับเนี่ยส่วนลูกที่เหลืออยู่ก็ถือว่าเยอะพอสมควร นะครับมีลูกอยู่ประมาณ30กว่า นะครับก็แล้วก็ไข่กองหนึ่งนะครับสำหรับมด1เดือน เศษ ก็ถือว่าเยอะนะครับแล้วไข่เนี่ยตัวอ่อนไข่ดักแด้อีก นะครับก็ถ้าเข้าเดือนที่2ก็น่าจะทะลุ100ครับ นะครับทะลุ100นะครับถ้าผ่าน2เดือนเต็มก็น่าจะเกิน100นะครับก็จะเหลือนางเดียวก็เลี้ยงกันได้ครับทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมดงานจะเยอะกว่า ไข่ ใช่ไหมเพราะต่อไปกำลังผลิตมันจะช้าลงเพราะว่าเหลือนาง2นางหรือจะเหลือนางเดียวในอนาคต นะครับก็ เป็น ธรรมชาติของมดคันไฟอยู่แล้วครับ นะครับเขาอาจจะอยู่กันได้อีกสักพักหนึ่งแต่เขาไข่ดกอยู่แล้วนะครับงานเยอะก็ ทำให้ มดงานไม่เหนื่อยนะครับ ทำงานไม่ต้องเหนื่อยมาก นะครับก็ไม่ช้ำ นะครับ เพราะไข่เขาจะเยอะจริงๆครับอย่างอัตราเร่งของรังนางเดียวถ้าเข้าทะลุ2เดือนผ่านไปแล้วนี่ไข่ครึ่งหลอดนะครับ กองไข่เนี่ยกินพื้นที่ประมาณครึ่งหลอด เนี่ยครับคือแผนสำรองไว้นะครับ ธรรมชาติ นะครับธรรมชาติ มันมีมากกว่าหนึ่งมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับตายโดนจับแยกชิ้นส่วนไปแล้วแม่ <coughs> นะครับโดนจับแยกชิ้นส่วนไปแล้วนะครับผมมีแผนสำรองอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงครับ หลอดนี้ผมอัดไป3นางใส่ไป4นางด้วยซ้ำนางที่ไม่สลัดปีกเลยนะครับ ส่วนที่นางที่สลัดปีกจับวันเดียวกันตายเรียบไม่เหลือครับขนาดแยกเดี่ยวยังตาย นะครับตายตั้งแต่ยังไม่ไข่ตายพร้อมไข่ก็พอมีนะครับ ก็ เป็น ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้ก็คือนางตาย นะครับ อันนี้มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ผิดคาดนะครับเพราะผมเคยพูดไว้แล้วมันจะเกิดสงครามภายใน นะครับแต่เมื่อไรนะครับก็เกิดเร็วมากครับเดือนเดียวไปเลยครับ เดือนเดียวไปแล้วหนึ่งนะครับนี่หนึ่งนาง ไปแล้ว จากเราไปแล้ว นะครับการเลี้ยงมดก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ อย่าไปคิดทำกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราจงใจทำ นะครับ มันก็เหมือน เราก็รู้อยู่แล้วว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรนะครับ <coughs> ผมเองผมก็แยกเดี่ยวเลยครับ ถ้าหลอดผมเพียงพอผมก็ใส่เดี่ยวตลอดนะครับ ผมไม่ใส่รวมกันหรอกครับ ไอ้รังนี้มันเกิดจาก ความไม่ได้คาดหวังอะผมจับนางที่มีปีกอยู่แสดงว่าผมคิดว่ามันไม่น่าผสม ทีนี้พอมันเข้าไปแล้วมันไข่3นาง นะครับ ผมก็เลย ปล่อยไปต่อไปแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือตัวที่ผลิตไข่ได้อีก2ตัว นางพญา2ตัว นะครับ ก็ ขอแสดงความ อะไรนะ ให้น้องที่ ต้องตายไปนะครับ ก่อนหน้านี้ นะครับเนี่ยแล้วก็รวมทั้งตัวนี้ด้วย นะครับ การเลี้ยงมดมันก็ต้องมีครับ มีการสูญเสียเป็นธรรมดา นะครับ หลายเหตุหลายปัจจัย อันเนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าน้องป่วยตายเอง หรือมันกัดกันตายเพราะไม่เห็น นะครับ เพิ่งเห็นเมื่อเช้าเนี่ย นะครับ ก็ เลยใช้โอกาสนะครับ เอาคลิปเนี่ยมาเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสมีหลอดเราไม่ต้องไปใส่ผสมครับ เพราะยังไงสุดท้ายมันก็เหลือนางเดียวอยู่ดี นะครับ หนึ่งก็ลงเหลือนางเดียวอยู่ดี ผมไม่ได้ปล่อยให้เขาหิวนะครับเนี่ยดูจากอาหารเนี่ยผมให้ไว้ เมื่อวานตอนให้อาหารไปก็ยังไม่ตายนะ เนี่ยมาตายตอนเช้านี่เอง ก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับ ท่านที่เลี้ยงมด นะครับ ทำอย่างไรเมื่อนางพญาตายนะครับของผมก็ไม่ต้องไปร่วมกับใครครับนางตายยังเหลืออีก2นะครับ แต่อย่าไปคิดทำนะครับ เพราะผลสุดท้ายมัน ก็จะเป็นเรื่องแบบนี้ครับ จุดจบมันจะออกมาในแนวนี้ นะครับ ซึ่งผมรู้อยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือจำนวนไข่ที่มากขึ้น จำนวนมดงานที่ไวขึ้น นะครับ ก็ มดงานก็จะมาก นะครับ ไข่ก็จะมาก นะครับ ก็จะเลี้ยงต่อไปนะครับ ปกติของผมนะครับ ผมก็เลี้ยงจนกว่าจะ มีใครขอแบ่งไปนะครับ ผมก็เลี้ยงของผมไป มดคันไฟเนี่ยสำหรับผมนะครับ เยอะครับ แล้วผมเลี้ยงในหลอดเนี่ย งานระดับ100-200ผมก็ยังเลี้ยงในหลอดของผมได้นะครับ ผมก็เลี้ยงในหลอดนะไม่ได้ต่อเอาเวิร์แต่ประการใดเลย นะครับอย่างรังนี้เนี่ย <coughs> รังนี้ผมก็เลี้ยงในหลอดนี่ นางเดี่ยวเนี่ย นางเดี่ยวเนี่ยไข่ปลาไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มีทหารด้วยเอ้า ทหารมาตอนไหนวะเนี่ย มีทหารเขาก็เหมือนกันเนาะ เนี่ยทหารเห็นแล้ว นะครับ รังนี้เกือบ200นะหมดงานประมาณ200เนี่ย หมดงานประมาณ200นะครับรังนี้200อายุรัง70กว่าวันนะครับมีทหารแล้ว นะครับก็เนี่ยครับนางเดี่ยวนะนางเดี่ยวเขาก็เยอะได้นะ70วันก็ไป200นะ เพราะฉะนั้น เหลือนางคู่ยังไงยังไงเสีย นะครับอีกประมาณเดือนครึ่งก็ทะลุ100นะครับอาจจะถึง200นะครับ อาจจะถึง200ได้งานนะครับ มดคันไฟไม่เกี่ยวนะครับว่า เขาจะเยอะหรือน้อย ไม่ตายตัวนะ โทษกลิ้งเลย ไม่ตายตัวนะ ไม่ตายตัว บางรังก็น้อยนะครับบางรังนางไข่ไม่เก่ง อย่าให้ดูนางไข่ไม่เก่งนะครับ รังนี้นางไข่ไม่เก่ง นะครับเป็นตัวอย่างของนางที่ไข่ไม่เก่ง นะรังนี้วันที่3นะ3มิถุนา นะ ไข่ไม่เก่ง นะลูกก็ไม่ใช่ลูกตัวเองเท่าไหร่นะก็มีลูกตัวเองบ้างลูกชาวบ้านบ้างนะครับเอามดงานต่างรังมาใส่ให้ นะครับก็เอามาเลี้ยงอยู่นี่นะไข่เขาไข่ไม่เก่งนะครับ ลูกเขาน้อยเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมามีเพราะว่า นี่ก็60กว่าวันเหมือนกันครับวันที่3มิถุนา นี่เดือนสิงหาวันที่9ก็เนี่ย66วัน นะครับ66วันเป็นรองไอ้รังนางงาน200เมื่อสักครู่เนี่ยนางเดียวเหมือนกันเนี่ย นะครับรังนี้ไข่ช้านะครับไข่ช้าเขาก็มีงานน้อย นะครับเขาก็มีงานน้อยงาน ตายไปบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่คือตัวอย่าง การที่มดจะนั้นไม่เหมือนกันทุกรังนะครับ ถ้าเลี้ยงเองคุณไปเจอแบบนี้ก็โตช้าหน่อยครับ แต่สำหรับผมที่มีอยู่งานดกๆเนี่ยผมมีอยู่นะครับ ประมาณ2เดือนก็เกิน100แล้วครับ2เดือนนะครับสำหรับกรณีที่ไข่ดกนะครับ เกิน100แน่นอนนะครับสำหรับ มด2เดือนนะครับมดคันไฟไข่ดกนะครับอันนี้เขาไข่ไม่ค่อยเก่ง นะแต่อาจจะไปฟูเอาประมาณเดือนที่3นะเดือนที่3น่าจะ เลย3เดือนไปแล้วเลย100วันไปแล้วก็อาจจะ เกินนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคันไฟนะครับเป็นความรู้นะครับพยายามนะครับ อย่ารวมนะครับเพราะรวมไปเดี๋ยวเขาก็ตายอยู่ดีครับมันต้องเหลือนางเดียวนะครับ ไม่ช้าก็เร็วนะครับมันจะต้องมีการแย่งชิงอำนาจมันต้องมีการฆ่านะครับ มันก็จะเหลือนางเดียวอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราเริ่มตั้งแต่นางเดียวนี่แหละครับ นะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณรังของเรา นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากแง่คิดนะครับ ถ้าเรามีโอกาสนะครับอย่าไปรวมนะครับเพราะรวมไปก็เหลือนางเดียว นะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์นะครับถ้าถือว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้อัปเดตบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ Ant Feeder คนเลี้ยงมดนะครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ